Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านภาพรวมค่ะทุกคนถึงเวลาแล้วเนาะอย่างที่พูดไว้ค่ะว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยตั้งใจจะทำคลิปที่เป็นภาพรวมปี 2568 ออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ คือตอนแรกอะพี่หมอก็คิดอยู่ว่าจะอ่านออกมาแบบไหนดี ใจจริงอะอยากอ่านแบบการงานการเงินความรักสุขภาพเหมือนเวลาที่เราอ่านรายเดือนนะคะ แต่ทบทวนแล้วนะคิดว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบมานั่งตามฟังแบบแยกๆไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะเดี๋ยวช่วงเดือนธันวามันจะมีคลิปเยอะทีเดียวถ้าเกิดว่าเราแยกทำแบบนั้นเพราะเดี๋ยวก็ต้องออก12ราศีก็คือต้องทำรายเดือนมกราออกมาให้ฟังอีกนะคะเพราะฉะนั้นตัดก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นอ่านแบบคลิปเดียวเลยรวมๆเลยเรามาดูกันว่าเหตุการณ์ในปี 2568 ไพ่เนี่ยเขามองชาวราศีเมษยังไงนะคะจะเจอกับอะไรบ้างนะมีสถานการณ์ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะออกมาประมาณไหนพี่หมอก็จะใช้คำว่าอะไรดีถ้าเรื่องการงานเด่นก็จะเน้นที่การงานถ้าการเงินเด่นก็เน้นที่เรื่องนั้นถ้าความรักเด่นก็เน้นที่เรื่องนั้นเรื่องไหนเด่นเน้นเรื่องนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตมันจะไม่เด่นนะคะทุกคนแต่แค่อยากให้พลังงานมันโชว์ชัดๆไปตามไพ่ละกันเนาะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะไม่รู้กลัวทุกคนงงนะคะเรามาลองฟังกันนะปล่อยจอยในการฟังนะคะทุกคนปล่อยใจก็ได้ค่ะปล่อยใจสบายๆนะคะอย่าไปซีเรียสนี่คือดวงรวมนะคะเป็นพลังงานรวมมีชาวราศีเมษและมีชาวลัคนาเมษนะคะที่นั่งฟังอยู่พร้อมๆกันกับคุณเนี่ยหลายคนถึงแม้ว่าช่องพี่หมอมันไม่ได้ดังขนาดมีแบบเป็นหมื่นเป็นแสนคนมานั่งฟังแต่ว่ามันก็มากกว่า1คนอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นคำพูดนี้ถือว่ามันก็ยังช่วยได้นะคะช่วยให้เราเนี่ยทำความเข้าใจคลิปพวกนี้ได้นะคะเอาล่ะพูดเยอะมากแล้วเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าภาพรวมของปี 2568 นะคะชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะเป็นยังไงบ้างนะในปี 2568 เนี่ยชีวิตเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างโดดเด่นเรื่องอะไรนะคะหรือว่าไพ่อยากจะแนะนำบอกกล่าวหรือตักเตือนก็ได้นะว่าในปีนี้ควรแบบนี้ไม่ควรแบบนี้อะไรก็ตามนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ 10 เหรียญ 10 เหรียญ ถ้า <laughs> ตัวตนนะคะของชาวราศีเมษและลัคนาเมษทุกคนเปิดมาด้วยไพ่10 เหรียญ เอาล่ะทิศทางมันต้องมีแนวโน้มไปในทางที่ดีนะ มากกว่าไม่ดีแน่นอนนะคะ แต่เดี๋ยวเราก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะ มันไม่มีอะไรดี 100% แล้วมันไม่มีอะไรที่แย่ 100% โอ้โห พี่หมอลืมอ่านชื่อไพ่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพี่หมอเปิดให้เสร็จไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอ่าน ชื่อไพ่ทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เมษคะ โอ้โห แบบว่า เดี๋ยวนะคะ ไพ่มันติดกันทุกคน <coughs> โอเคค่ะ เมษเอาอะไรมาแย่ก่อนนะ เนาะ เมษเอาอะไรมาแย่ก่อน ภาพรวมปี 2568 นะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในระดับที่ว่าจุดสูงสุดของชีวิตเลยก็ได้ในหลายๆคนนะ หรือในบางคนนะคะ ในปีก่อนๆที่ผ่านมานะ ในปี 2567 เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณมีความเพียร มีความพยายาม มีความอดทน มีความมุมานะ ไม่ว่าจะกับเรื่องอะไร อันนี้พี่หมอพูดแบบสโคปใหญ่ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นในการที่เราตั้งใจจะหาเงินปลดหนี้สินภาระต่างๆ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์เนี่ย อยากจะให้ตัวเองเนี่ยลงเอยอะไรอย่างเงี้ยนะ กับใครสักคน หรือเอาแค่ประสบความสำเร็จว่าได้เจอกับคนที่ใช่ แล้วมันไม่มีเลยในปีที่ผ่านมานะคะ ก็ตอนนี้ยัง 67 อยู่เนาะ ตอนที่ฟังคลิป ณ ตอนนี้คุณยังไม่มี แต่ในปี 2568 พี่หมอมองว่าหลายๆคนมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นแล้วกันนะคะ ในเป้าหมายนั้น แล้วก็เป็นปีที่คุณเนี่ย จะบอกว่าด้วยความที่พลังงานเนี่ยมันเป็นไพ่10เหรียญนะคะ ตัวตนนะ เพราะฉะนั้นประเด็นแรกมองมาที่เรื่องของที่อยู่อาศัยก่อนเลย เอาทีละเรื่องที่พี่หมอเห็นนะคะ เมษและ ราศีเมษและลัคนาเมษหลายๆคนนะคะ ปีนี้ค่ะมีโอกาส เกิดสถานการณ์สำคัญกับเรื่องของที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้าน การซื้อที่ดินอสังหาต่างๆ ไปจนถึงกระทั่งการโยกย้ายนะคะ ภูมิลำเนาถิ่นฐาน จากที่เดิมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ ไปอยู่ มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายไปอยู่ในที่ที่ ข้องเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้นะคะ เช่นถูกย้ายไปประจำที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะ ที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็ต้องตามไปเนาะไม่ใช่ยกบ้านตามไปนะ หมายถึงว่ามันก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่เราต้องไปหาอยู่ที่นู่นด้วยอะไรด้วยนะคะ ทีนี้ ในบางคนสามารถเปลี่ยนจาก เดิมทีเนี่ยเราอยู่บ้านหลังเดิมเนี่ยหลังเก่าเนี่ยมานานแล้วนะคะ มีความคิดที่อยากจะ รีโนเวทต่อเติมตกแต่งหรือแม้กระทั่งซื้อใหม่ในปีนี้ทำได้พี่หมออ่านแบบสั้นๆนะ ในแต่ละเรื่องนะคะ มันเยอะค่ะ 1 ปีเราต้องเจออะไรเยอะมากนะคะ แต่บอกไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวราศีเมษและลัคนาเมษเจอ เท่าที่มองอยู่ตอนนี้มีแต่พลังงานดีๆมาแบบล้นๆเลยในหลายๆเรื่องนะคะ ส่วนเรื่องของ ความรักก็ค่อนข้างจะโดดเด่นค่ะนะ ความรักก็ค่อนข้างจะโดดเด่น เป็นปีที่คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นกัน ใครคบหากันมานานมากแล้วนะคะ ยังไม่ได้แต่งงาน พี่หมอมองว่าปีนี้ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้แต่งงานกัน บางคนอาจข้ามขั้นนะ บางคนอาจข้ามขั้นได้นะ ไปเวของการมาอยู่ด้วยกันเลยนะ มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่จำเป็นต้องแต่ง รู้สึกว่าพ่อแม่เรา พ่อแม่เขา ครอบครัวเรา ครอบครัวเขา สังคมเรา เพื่อนฝูงเรา เขาเนี่ย รับรู้แล้ว ก็ไม่เป็นอะไร เราก็อยากจะอยู่ด้วยกัน อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยการมาอยู่ด้วยกัน ก็มาได้ แต่มันก็จะกลายเป็นประเด็นของการมีบุตรแทนนะคะ บางคนข้ามขั้นอย่างที่พี่หมอบอกก็คือมีบุตรก่อน แล้วแต่งงานอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ฟังอยู่ยังไม่พร้อมนะ ในเกณฑ์ของคนที่ยังไม่พร้อม มันจะไม่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ บางคนเขาไม่พร้อม แต่ถ้าใครพร้อมแล้วก็ถือว่าปีนี้มีโอกาสในเรื่องของการมีบุตร มีโอกาสในเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วกันนะคะ ตามมาในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเป็นการสร้างครอบครัว ปีนี้มันเป็นปีของการสร้างครอบครัว สร้างอนาคต เพราะฉะนั้นเรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่น รวมถึงเรื่องของ เงินด้วย บอกเลย10เหรียญขึ้นจะไม่พูดถึงเงิน ไม่ได้แต่ว่าพี่หมออยากเก็บไว้อ่าน เป็นเรื่องสุดท้ายนะ เพราะว่า มันเป็นอะไรดีๆอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ต้องกังวลมาก ก็จะเก็บรายละเอียดปลีกย่อยที่เมษสามารถเจอได้ก่อนนะคะ ถ้าช่วงเดือนไหนมันเด่น พี่หมอก็จะบอกนะ แต่เท่าที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็รอให้เข้าสู่เดือนเมษานะ มันก็จะค่อนข้างโดดเด่นไปตั้งแต่ช่วงนั้นนะคะ มีโอกาสประสบ เราไล่ใหม่นะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของ ที่อยู่อาศัย แต่จะต้องเป็นเป้าหมายที่คุณพยายามทำมา อย่างที่พี่หมอพูดแต่แรกว่ามันเกิดจากความมุมานะ ความพยายาม ถ้ามันไปเชื่อมโยงกับงาน ก็หมายความว่าคุณต้องโยกย้าย โยกย้ายถิ่นฐานเลยค่ะ มันจะไม่ใช่แค่ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่ใช่แค่ย้ายไปประจำไว้สักปี2ปีแล้วย้ายกลับค่ะ ถ้าถึงขนาดว่าตัดสินใจซื้อตัดสินใจสร้าง มันมีโอกาสว่าย้ายไปย้ายภูมิลำเนาย้ายตัวเองย้ายช่องเขาเรียกว่าย้ายที่อยู่อาศัยแบบไปทำมาหากินอยู่ที่นู่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ก็พูดไปแล้วนะ มีโอกาสในเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัว การมีบุตร การมีลูก การตั้งครรภ์มาอันเดียวกันเนาะนะคะ ใครที่ยังโสด ใครที่ยังโสดนะคะ ปีนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนของใจได้เช่นกันค่ะ แต่ part คนโสดเนี่ย พี่หมอมองว่ามันมี feel ที่ต้องเลือกนะ มี feel ที่ต้องเลือก ระหว่าง เรื่องถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายก็ระหว่างการสร้างอนาคตของตัวเองกับการ จะเอาอีกคนนึงเข้ามารับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย บางคนอยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่าตัวเองยังอยากสร้างเนื้อสร้างตัวยังไม่อยากมีใครอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามจำเอาไว้แค่ว่าปีนี้มันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะตัดสินใจยังไง นะ หลายๆคนพี่หมอก็มองว่าสละโสดได้เพราะว่า Empress ก็ขึ้นนะคะ 10 เหรียญก็ขึ้น Lover ก็ขึ้นนะ มันเป็นไพ่ที่พูดถึงความสุขแบบที่ไม่ได้อยู่คนเดียวอะ่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณอยากจะไปต่อกับคนนี้ แต่ถ้าบางคนเขา เมษบางคนฟังอยู่รู้สึกไม่ ปีนี้หนูมุ่งไปที่เรื่องเงินงั้นปีนี้ก็คือคุณก็เลือกเรื่องนั้น เลือกเรื่องงาน เลือกเรื่องเงิน เลือกการสร้างอนาคตของตัวเอง ไปโฟกัสเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านเรื่องต่างๆนานาที่มันสำคัญกับคุณนะมากกว่าความสัมพันธ์ได้ค่ะ แต่มันปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ายังไงก็ต้องมีคนเข้ามา อยู่ที่คุณจะยังไง คุณอาจจะตัดสินใจรับเขาเข้ามาเป็นคนคุยก่อน เปิดใจให้เขาได้ แต่ว่ายังไม่อยากพัฒนาต่อ ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้า มันก็ไม่ผิด เพราะในไพ่ก็คือเป็นได้ แต่เราไม่เหงาไง ข้อดีก็คือเราไม่ได้โสดแบบเหงาๆ ไม่เหมือนที่ผ่านๆมา ยิ่งใครเป็นคนโสดแบบเหงาๆหงอยๆนะ ปีนี้ไม่เหงาแล้วนะคะ แล้วใครนะ ถ้าเป็นกรณีที่เพิ่งเลิกลากับใครไป เพิ่งสูญเสียใครไปนะ พี่หมอจะบอกว่าจะมีของใหม่เข้ามา โดยที่คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณยังยึดติดหรือว่าโฟกัสกับคนเดิมนะ คุณยังมีความแบบ เขาเรียกว่า บางคนก็อยู่ใน part รอเลยนะ รอคนคนนี้ รอให้เขากลับมา หรือว่า มันยังลืมไม่ได้อะค่ะ ประมาณนั้น จะบอกว่าให้เปิดใจแล้วกันนะคะ จะมีคนใหม่ นะ จะมีคนใหม่ มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่คุณจะต้องเปิดรับคนใหม่ๆ แต่ก็อยู่ที่คุณ ว่าคุณจะให้ตัวเองเนี่ย เดินหน้ากับเขาไปต่อยังไง อันนี้ก็เอาเป็นเรื่องที่แบบปลีกย่อยก่อนนะคะ ทีนี้เรื่องสำคัญ เรื่องการเงิน แต่ ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญพี่หมอนะ ถ้าพี่หมอจะว่าเดี๋ยวขอพี่หมอเบรกการเงินสักนิดนึงขอพูดถึงคนที่มีธุรกิจสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็เด่นนะคะ คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีกิจการเป็นของตัวเอง ปีนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ขยับขยาย หรือว่าทำให้กิจการทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมันเติบโตขึ้นนะ มีการลงทุนเพิ่มเติมนะคะ คนที่ต้องการชื่อเสียงอันนี้ได้หลายแบบ แล้วแต่เลย มันได้แทบทุกงานนะ ชื่อเสียงนี่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะ ในเรื่องของการงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักด้วยนะคะ จะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่คุณโดดเด่น มีแต่คนพูดถึงคุณ ถ้าเป็นเรื่องงานก็แปลว่าถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะ แปลว่ามีแต่คนแบบชื่นชมคุณ รู้สึกว่าผลงานของคุณมันเป็นที่ยอมรับ คุณเป็นฟรีแลนซ์ก็เหมือนกันค่ะ มีแต่คนอยากมาร่วมงานกับคุณ มีลูกค้าอยากเข้าหาคุณ พอมาเป็นธุรกิจกิจการส่วนตัวก็เหมือนกันอีกเช่นกันนะคะ ก็คือมันโดดเด่น กิจการของคุณเนี่ยมันแซงคนอื่นเขา มีชื่อเสียงในแบบของคุณในวงการของคุณแล้วแต่ว่ากิจการของคุณคืออะไร อันนี้คือข้อดีนะ แต่มันก็จะมีข้อเสียเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ part อุปสรรคมีแน่นอนนะทุกคนเห็นไพ่สวยๆอย่างเงี้ยมันมีเหมือนกันนะคะ แต่มันไม่ได้บดบังความดีงามของเมษเลยนะ พี่หมอพูดเลย ต่อมานะคะ เรื่องการเงินเรื่องที่ทุกคนรอคอยนะคะ ปีนี้ต้องบอกว่าใครที่ในปีก่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าการเงินตัวเองเนี่ยติดขัดนะ ไม่ว่าจะเป็นภาระต่างๆ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เข้ามาเยอะเหลือเกิน ไปจนถึงกระทั่งภาระหนี้สินต่างๆ รวมถึงแม้กระทั่งรายได้ก็ได้ค่ะ ที่รู้สึกว่าอย่างธุรกิจนะ อย่างที่พูดปีก่อนก่อนเนี่ย ธุรกิจตัวเองเนี่ยทำยอดได้ไม่ถึงเป้าเลย ไม่ประสบความสำเร็จเลย ไม่พอใจเลยนะคะ รู้สึกแบบ ผิดหวังในสิ่งที่ตัวเองทำปีนี้มันจะตรงกันข้าม อุปสรรคทางการเงินมันจะค่อยๆคลี่คลายลงไป ถ้าให้พูดถึงเวลาของมัน พี่หมอพูดไปแล้วนะคะว่าให้เริ่มตั้งแต่เมษายนนะ อันนี้เอาจากหน้าไพ่พลังงานไปอยู่แถวๆช่วงเดือนนั้นนะคะ มันก็จะเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามา อดทนอีกนิดเดียว พอเข้าสู่มกราคมกุมภามีนา3เดือนเองก็จะเข้าสู่เมษาแล้ว แต่ในบางคนเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะคะ มันสามารถเกิดขึ้นก่อนได้ เรื่องเวลานี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ ให้ฟังเป็นแนวทางพอนะว่าอ๋อเกณฑ์อยู่ประมาณช่วงนี้ อีก3เดือนเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ให้มัน เปิดทางให้ตัวเองแบบพอเข้าสู่ช่วงเดือนเมษาตามที่ไพ่เห็นมันจะได้รับพลังงานดีๆมาแบบเต็มร้อยก็แค่นั้นเลยค่ะนะ โอกาสประสบความสำเร็จเรื่องการเงินเนี่ยมีสูงมาก แต่ต้องย้ำว่ามันอยู่ที่ตัวคุณนะ เพราะไพ่เนี่ยเขาพูดถึงสิ่งที่คุณคาดหวังอะค่ะ ก็ถ้าคุณคาดหวังอะไรในปีนี้ คุณคาดหวังอยากมีเงินเก็บ คุณมีได้ คุณคาดหวังอยากซื้อบ้าน ซื้อได้ คุณคาดหวังอยากปลดหนี้ ปลดได้ แค่นั้นเลยค่ะทุกคน การเงินปีนี้ใช้คำว่ามั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยได้เลยอะนะ มีโอกาสที่จะ ได้มาในลักษณะนั้น แต่ ใช้คำว่าอะไรดีจำนวนนะ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ไม่ใช่พอไพ่ขึ้น10เหรียญทุกคนจะมี10ล้าน ไม่ใช่ ก็อยู่ตามความน่าจะเป็น แต่มีเยอะมั่นคงอยู่ในระดับสูงสุดที่ชีวิตตัวเองถ้าจะมีได้อะนะ เป็นประมาณนี้นะคะ ช่วงปี 2568 เนี่ย ตัวงานของคุณเองเนี่ยมันส่งผลด้วย มันส่งผลให้การเงินเนี่ยมันปังด้วย แล้วแต่อาชีพ ต่อให้คุณทำงานประจำ เงินในปี 68 ก็ดีขึ้น ดีได้ยังไง เอาง่ายๆ มีเกณฑ์เงินเดือนขึ้น มีเกณฑ์ได้โบนัสก้อนโต มีเกณฑ์ได้ สวัสดิการต่างๆเพิ่มมากขึ้น เข้ามาเกื้อกูล หรือว่าเข้ามาทำให้การเงินของเราเนี่ยมันโฟลว์ขึ้นได้นะคะ หรือแม้กระทั่งใครที่กรณีซื้อบ้านพูดไปแล้ว ใครอยากขาย ปีนี้ก็ขายได้ ขายออก ขายมานานแล้วมีที่อยู่ผืนนึงประกาศขายมานานมากขายไม่ออกสักที ปีนี้ขายออก มีบ้านอยู่หลังนึงเก่าแล้ว ซื้อมานานแล้วไม่ได้จะไปอยู่เลยตัดสินใจขาย ประกาศขายมานานมากแล้วขายไม่ได้สักที ปีนี้ขายได้ อย่างนี้ค่ะนะ กิจการที่ยิ่งเข้าใจง่ายเลย กิจการส่วนตัว พ่อค้าแม่ค้าธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์นะคะ ปีก่อนพูดไปแล้วเนาะ ทำยอดได้เท่านี้ รู้สึกแบบ เอ้ย ทำไมฉันทำไม่ถึงเป้าปีนี้ถึงได้นะ แต่มันจะมีอยู่เรื่องนึง อันนี้แล้วแต่ดวงนะ เพราะว่าในไพ่ของราศีเมษพี่หมอมองว่าปีนี้มันก็ยังไม่ค่อยโดดเด่น นั่นก็คือเรื่องโชคแบบเสี่ยงโชคนะคะ เช่นหวย เช่นเทรดหุ้นอย่างเงี้ย อย่าพึ่งนะ ถ้าเราไม่ได้หาข้อมูลมาดีพอ ปีนี้ยังไม่ได้เด่นเรื่องนั้น มันเด่นการเงินที่มาจาก ความขยัน เงินที่มาจากความสำเร็จนะคะ เงินที่มาจาก สิ่งที่เรามีอยู่เดิมนะ เพราะฉะนั้นมันจะยังไม่ใช่โชคลาภแบบฟลุกๆอะค่ะ ไม่ได้เด่นมาก ถ้าจะมีเนี่ย พี่หมอจะมองไปที่ มีคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาเป็นโชคแบบ เป็นแนวๆแบบว่าสร้างโชคให้เราได้ละกันนะ แต่ไม่ได้มาให้หวยอะไรอย่างงี้นะทุกคน อาจจะมีช่องทางนะคะ นู่นนี่นั่นให้เรามองเห็นไปอีกว่า อ๋อ ต้องทำแบบนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้ได้เงินมานะ นู่นนี่นั่นนะคะ รวมถึงแม้กระทั่งธุรกิจใหม่ๆค่ะ หรือการลงมือทำอะไรใหม่ๆในปีนี้ก็ตอบโจทย์หมด บอกเลยว่าปีนี้ชาวราศีเมษน่ะ ขอแค่คุณมีหลัก หลักนั้นคือเป้า คุณมีหลักนี้ก่อน แล้วพอคุณจะทำอ่ะ คุณลงมือทำอย่างจริงจังในไพ่นะ มี10ไม้ ขยันทำนะ ตั้งใจทำ มุ่งมั่นที่จะทำนะคะ มันก็จะประสบความสำเร็จทำให้การเงินปีนี้เป็นเรื่องที่โดดเด่นนะคะ ถ้าถามพี่หมอว่าในปี 2568 ชาวราศีเมษและลัคนาเมษประสบความสำเร็จเรื่องอะไรมากที่สุด ต้องบอกว่าการเงินนะ ซึ่งมันนำอย่างอื่นมาให้ชาวราศีเมษอีกเยอะนะ ทรัพย์สินนะคะ อย่างที่พูดที่อยู่อาศัยนะ กิจการนะ ธุรกิจต่างๆนานานะคะ มันนำมาให้เราได้หมดเลยแม้กระทั่งคนรักนะ ใครเป็นสายเปย์เนี่ย ปีนี้คุณได้เปย์สมใจเลย เปย์ให้คนที่รัก เปย์ให้คนที่ชอบนะคะ นั่นแหละประมาณนี้ ส่วนการงานก็เด่นไม่แพ้กันค่ะ เพราะเงินกับงานมันคู่กันอยู่แล้วเนาะ การงานเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอน บางคนนะ มีโอกาสโยกย้ายนะคะ ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่า ตำแหน่งดีกว่า องค์กรดีกว่านะคะ หรือว่า หน่วยงานองค์กรมาเดียวกันเนาะ หน่วยงานหรือองค์กรที่ดีกว่านะคะ ตำแหน่งดีกว่าแล้วอะไรอีกล่ะ งานดีกว่าเดิมเฉยๆเลยก็ได้ค่ะ คืองานมันดีขึ้นกว่าเดิมเฉยๆเลยก็ได้นะ ธุรกิจก็โตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะนะ ก้าวหน้าขึ้นโตขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จแทบจะจุดสูงสุดแล้วทุกคน แล้วพี่หมอมองว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษนี่ไม่หยุดนะ ต่อให้คุณประสบความสำเร็จไปแล้วอ่ะ คุณก็จะหาสิ่งใหม่ๆทำต่อไปด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีของคุณ คือคุณไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะ ที่ใช้คำว่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆได้ แม้จะประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณหยุดอยู่อย่างนี้ไม่ได้ คุณต้องไปต่อ อันนั้นก็คือพลังงานนะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษ ส่วนสุขภาพ ก็ถือว่าเป็นปีที่ อยู่ในเกณฑ์ยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะละเลยสุขภาพตัวเองนะคะ หรือว่าไม่ค่อยใส่ใจสุขภาพตัวเองเนี่ย ก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่จะ มีปัญหาสุขภาพได้บ้างนะ อยากให้ระมัดระวังโดยเฉพาะเกี่ยวกับใครที่นั่งทำงานนานๆ แล้วไม่ขยับร่างกายเลยเนี่ย พี่หมอมองว่าจะมีโอกาสเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ โรคยอดฮิตเนาะ แล้วก็ปวดเมื่อย ให้ระมัดระวังพวกคอหลังบ่า พยายามอย่า แบกของหนักนะคะ หรือว่ายกของหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ใครที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองในลักษณะของการนอนน้อยนะ ละเลยนะ เรื่องการนอน เรื่องการกิน 2 เรื่องนะคะ ให้ระมัดระวัง มันก็จะมีปัญหาสุขภาพมาจากเรื่องนั้นๆตามมา อันนี้เป็นภาพรวมแบบสเกลใหญ่อย่างที่บอกค่ะ พอตัดสินใจอ่านภาพรวมแบบนี้ไม่แยกเรื่องเนี่ย แปลว่าในแต่ละเดือนนะ ที่เราจะทำกันต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะเห็นชัดขึ้นค่ะ ว่าในแต่ละเดือนน่ะ เดือนไหนมันจะมีโอกาสสร้างเนี่ยสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ให้เราได้นะคะ มีเดือนไหนที่ควรระวังเพื่อไม่ให้สถานการณ์ที่จะเจอที่ในภาพรวมขึ้นเนี่ย มันมาเกิดกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังไว้ไม่ให้มันทำให้ภาพรวมของเรามันเสียอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือมานั่งทบทวนอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนั่นแหละค่ะ พี่หมอทบทวนแล้วคิดว่าถ้าเกิดอ่านภาพรวมการงานภาพรวมการเงินอย่างตอนแรกที่คิดไว้ มันน่าจะทับซ้อนกันเยอะแล้วเดี๋ยวคนฟังก็จะงงด้วยค่ะ ก็เลือกอ่านเป็นสเกลใหญ่ๆที่ในชีวิตเราจะเจอในปี 68 นี่แหละดีกว่า สรุปสุดท้ายก็มองว่าชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คุณวางแผนเอาไว้ แล้วคุณลงมือทำ ใครเคยสูญเสียอะไรไปในปีก่อน ในปีนี้ 67 คุณจะได้มันกลับคืนมาค่ะ แล้วจะบอกเลยว่าได้กลับมาเยอะกว่าที่เสียไป นะ ใครที่ตกงาน เคยมีงานทำแบบอยู่ดีๆนะ ตัดสินใจออกจากงานมาแล้วปรากฏว่าเราหางานใหม่กี่ที่กี่ที่เนี่ย บางคนก็ยังหาไม่ได้ บางคนก็หามาหลายที่แล้ว ทดลองทำไปหลายที่แล้วยังไม่ตอบโจทย์ ปีนี้ยังไงก็ได้แน่นอน และเงินดีกว่าที่เดิม และดีกว่าที่เดิมที่เคยออกมา พูดให้ฟังแบบนี้เลยนะคะ ส่วน อย่างอื่นเนี่ยพูดไปหมดแล้ว ถ้าพี่หมอพูดอีกมันจะวนนะ มันจะวนนะคะ ชื่อเสียง เอาซะหน่อยเห็น The Sun นะ พูดถึงชื่อเสียงปีนี้มีอิทธิพลยังไง คือถ้าเป็น part การงานน่ะ พูดไปแล้วนะคะว่ามันจะทำให้ชาวราศีเมษและลัคนาเมษเนี่ย เหมือนเป็นที่ต้องการ เป็นที่ยอมรับนะ ถ้าใครแบบเป็นงานแนวแบบว่าที่คนชอบมาซื้อตัวแข่งกันอ่ะ เสนอ offer นู่นนี่นั่นให้เราเยอะแยะมากมายแข่งกันเสนออย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นไปตามนั้นค่ะ เรื่องการงาน แต่ว่าความรักพอเรามีชื่อเสียงมันให้ตีความแบบใหม่ อย่าไปคิดว่าเป็นชื่อเสียงแบบ เก่งเจ๋ง ชื่อเสียงมันมีหลายแบบอะเนาะ บางคนเขาพูดกัน อุ๊ย คนเนี้ยสวยมาก โอ๊ย คนเนี้ยน่ารักมาก โอ๊ย คนเนี้ยหล่อมาก โอ๊ย คนนี้นิสัยดีมาก มันทำให้ดึงดูดมีแต่คนอยากเข้าหานั่นเอง มันมีไพ่เสน่ห์ขึ้นหลายใบด้วยไม่ว่าจะเป็น Lover Empress หรือว่า The Sun นะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดึงดูดผู้คนเข้ามาหาเรานะคะ เพราะฉะนั้น ก็อย่างที่พูดค่ะ ความรักก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ ที่เราจะประสบความสำเร็จ พี่หมออาจจะโฟกัสคนโสดเยอะจนคนมีคู่ก็เริ่มรู้สึกแล้วเนาะว่า เอาแล้วถ้าเป็น part ความรักคนมีคู่เป็นยังไง ถ้าเป็น part ความรักคนมีคู่เนี่ย พี่หมอมองว่าปีนี้มันไปเหมือนโฟกัสเรื่องอื่นกันเยอะค่ะในคู่ แต่เราก็ยังรักกันดีนะ แล้วไอ้จุดที่คุณสองคนโฟกัสเนี่ย มันก็คือเป้าหมายที่คนสองคนต้องการนั่นเองค่ะ ก็อย่างเช่นการซื้อบ้าน การสร้างครอบครัว การมีลูกเหมือนเราเอาเวลาไปทุ่มเทเรื่องต่างๆเหล่านั้น แต่ในเชิงของความสัมพันธ์เนี่ย มันก็ยังมั่นคงแข็งแรงดีค่ะ แต่มันก็จะมีปัญหาได้บ้างในแต่ละเดือนนะเนาะ เราก็ไปรอดูกันว่าในแต่ละช่วงเดือนเป็นยังไง สิ่งที่พูดอยู่ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เกิดขึ้นในปี 2568 มันมีโอกาสเกิดตลอดทั้งปี บางคนก็มาเร็ว บางคนก็มาช้า มันคือไพ่ภาพรวมนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ดวงรวมด้วย ส่วนปัญหาและอุปสรรคอาจจะไม่พูดไม่ได้นะคะ ในเมื่อเกิดไพ่5ถ้วย 10 ไม้และ 5 ดาบ 5 ดาบขึ้นอยู่ติดกับ The Sun ด้วยนะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสิ่งที่เป็นปัญหาของชาวราศีเมษและลัคนาเมษในปีนี้ ก็คือเรื่องอีโก้ <laughs> ใครที่รู้ว่าตัวเองเป็นนะคะ พยายามลดลงนะคะ แล้วก็ ฟังเสียงคนอื่นให้เยอะละกัน ถามว่าทำไมเราต้องทำแบบนั้นล่ะ ในเมื่อเราพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ จะบอกยังไงดี คุณเก่งค่ะ ราศีเมษคุณเก่งนะ บอกเลยคุณเก่งมากๆด้วยตัวคุณเอง แต่คุณจะเก่งกว่าไปอีกถ้าคุณฟังคนอื่นด้วย เพราะบางครั้งสิ่งที่คนอื่นพูดกับคุณเนี่ย มันก็มีประโยชน์กับตัวคุณค่ะ บางทีคนเก่งอ่ะ เราพราวมากนะ เราภูมิใจในตัวเองมาก เรารู้สึกว่าไม่มีใครเก่งไปกว่าเรา แล้วหลายคนเป็นนะ เราพูดกันตามตรงนะ หลายคนเป็น ซึ่งแน่นอนว่ามันจะทำให้เราพลาดนะคะ สามารถทำให้เราพลาดได้ เพราะฉะนั้นอย่า คือจังหวะควรมั่นใจมันก็มั่นใจแหละค่ะ ดีแล้ว แต่จังหวะไหนเราควรที่จะฟังคนอื่นบ้างเนี่ย ก็ฟังหน่อย พี่หมอไม่ได้บอกว่าฟังเราให้ทำตามด้วย พี่หมอใช้คำว่าให้ฟังเสียงคนรอบข้าง สุดท้ายแล้วเมษต้องเอากลับมาพิจารณาเอาเองนะคะว่า สิ่งที่เขาพูดเนี่ย อันนี้เราเอามาใช้กับเรื่องนี้ของเราได้ไหม อันนี้ควรเชื่อไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ให้ฟังหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใครที่พี่หมอใช้คำว่ามีการสูญเสียมาในปีก่อน ก็คือปี 67 หรือก่อนหน้านั้นไปอีกก็ได้ แล้วคุณยังคาดหวังว่าสิ่งนั้นมันจะกลับมา ขอให้ มองหาสิ่งใหม่ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นงานนะ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็น ความรัก คุณหาใหม่ไปเลย แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีกว่าในปีนี้ ส่วนอีกเรื่องนึงก็เรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยแหละค่ะ พี่หมอรู้สึกว่าปีนี้หลายๆคนงานหนักนะคะ มีงานหนัก มีงานเยอะนะ ก็แน่นอนคนเรามันจะประสบความสำเร็จได้มันต้องขยัน งานมันต้องยุ่งแหละนะ ความเป็นไปได้มันมีอยู่สูงมากนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยละเลยการดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ ก็ทำให้ปัญหาสุขภาพเนี่ยตามมา ปีนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยในแง่ของการทำงานนะคะ แต่สุดท้ายแล้วผลของความเหนื่อยล้านั่นน่ะ มันก็ทำให้คุณเนี่ยได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะ ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานในเรื่องการเงินและความรักโอ้ยมาเต็ม บอกเลยว่าเมษดีมาก ถ้าจะไม่ดีก็น่าจะเรื่องสุขภาพเรื่องเดียวเลยนะคะ กับงานที่ยุ่ง ประมาณนี้ เป็นไงบ้างอะ ภาพรวม พี่หมอคิดว่าแบบนี้โอเคกว่านะ ในความรู้สึกพี่หมอนะ โอเคกว่าแยกอ่านการงานการเงินนะคะ แล้วก็เปิด energy มาเป็นราศีแรกเป็นเมษอ่านสบายมาก ทำให้พลังงานของราศีต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอิทธิพลจะได้ไพ่ดีๆจากเมษไปบ้างไหมนะ แต่เมษเนี่ยแทบตอนนี้ให้เป็นโนหนึ่งก่อนถือว่าดีนะคะสำหรับพี่หมอนะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็หมดปีแล้วนะคะทุกคน ตอนที่ทุกคนฟังคลิปนี้มันอยู่ในเดือนธันวาคมแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ เรากำลังจะก้าวข้ามปี 2567 ไปด้วยกันนะคะ หากในปีนี้นะ มีอะไรที่พี่หมอทำแล้ว ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ามันขุ่นใจนะคะ ฟังแล้วไม่สนุกเลย ฟังแล้วไม่จอยหรือเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะคะ แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วกันว่า เจตนาในการทำคลิปมันไม่ได้เป็นการทำเพื่อให้ทุกคนมานั่งไม่สบายใจนะคะ แล้วก็อยากขอบคุณค่ะ อยากขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ยังให้โอกาสยังสนับสนุนกันนะคะ ก็มีหลังบ้านที่แบบน่ารักน่ารักเยอะมาก แบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้นะคะ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกดีใจอะ แล้วก็มีกำลังใจในการทำต่อนะคะ ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้า และจะพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ทุกคนไม่ลืมที่จะพัฒนาตัวเองแน่นอน ใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์แนะนำติชมได้ ใครมีอะไรที่ เห็นด้วยนะ เอ้ย ปีนี้หนูมีเป้าหมายอย่างนี้จริงๆ ก็ลองมาเมาส์ๆคุยๆกันได้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เหมือนเดิม ขอบพระคุณผู้ติดตามเก่าใหม่ลูกดวงลูกเพจทุกท่านนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันในคลิป 12 ราศีประจำเดือนมกราคมเดี๋ยวออกตามมา ส่วนคลิปภาพรวมเนี่ยก็คือคลิปนี้คลิปเดียวจบเลย ไม่มีคลิปอื่นแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ